สิ้นสุดการรอคอยสำหรับทางรถไฟสายใหม่ สายอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นผ่านจังหวัดมหาสารคาม จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดมุกดาหาร และก็ไปสิ้นสุดที่จังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นรถไฟรางคู่การก่อสร้างเริ่มต้นจากศูนย์ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางรัฐบาลโดยการรถไฟได้มีคำสั่งให้ผู้รับเหมาที่ได้รับการเซ็นสัญญาในสัญญาที่หนึ่งทั้งสี่ช่วงการก่อสร้างให้คิกออฟการก่อสร้างได้แล้ว ตั้งแต่เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้รับเหมาจึงสามารถลงงานได้ เพราะก่อนหน้านั้นติดฝนและก็ท่าเทบ้านเพิ่นเกี่ยวข้าวและก็ก้นมันอยู่ แม้นว่าทางการเพิ่นสิได้มีคำสั่งให้คิกออฟตั้งแต่เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ตาม ผู้รับเหมาเพิ่งสามารถลงงานได้ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากว่าติดปัญหาการส่งมอบที่ดิน ที่ดินบางส่วนยังบ่สามารถที่ส่งมอบได้ แม้แต่ในปัจจุบันที่ดินบางส่วนก็ยังเป็นฟันหลอผู้รับเหมาบ่สามารถจะเข้าไปเคลียร์ลิงได้บางหน่วยบางจุดบางพื้นที่ ผู้รับเหมาก็เข้าไปเคลียร์ลิงเฉพาะส่วนที่เข้าได้เท่านั้น มองนี้คือหลักกิโลเมตรที่ เก้าสิบสามบวกห้าร้อยแปดสิบ เป็นที่ตั้งของสำนักงานโครงการ อาคารด้านซ้ายมือที่เห็นยาวๆก็คือสำนักงานของการรถไฟแห่งประเทศไทย สำนักงานโครงการวันนี้ตั้งอยู่ตำบลสีแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด ตั้งอยู่ทางหลวงหมายเลข ยี่สิบสาม อาคารทั้งหมดรวมถึงอาคารจอดรถสร้างขึ้นอย่างถาวร อาคารด้านหน้าที่เห็นนั่นก็คืออาคารสำนักงาน ซึ่งเป็นสำนักงานที่เฮ็ดเกี่ยวกับเอกสารของผู้รับเหมาทั้งสี่เจ้าสี่บริษัท ในสัญญาที่หนึ่งช่วงอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นถึงอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด ด้านขวามือฝั่งตรงข้ามกับอาคารสำนักงานของการรถไฟแห่งประเทศไทยก็คืออาคารของบริษัทที่ปรึกษาโครงการมีทั้งหมดห้าบริษัท ขาออกฝั่งซ้ายมือด้านนี้ก็คืออาคารของบริษัทที่ปรึกษาจำนวนห้าบริษัทที่ว่าถูกร่วมกันไว้ในอาคารด้านซ้ายมือบ่อนนี้ ในสัญญาที่หนึ่งผู้รับเหมามีทั้งหมดสี่เจ้า บริษัทที่ปรึกษาก็มีทั้งหมดสี่บริษัท แล้วก็อีกบริษัทหนึ่งก็คือเป็นที่ปรึกษาของการรถไฟแห่งประเทศไทย บริษัทที่ปรึกษาทั้งหมดห้าบริษัทถูกร่วมกันไว้อาคารด้านซ้ายมือบ่อนนี้ บริษัทที่เป็นเหตุในการทำสัญญาในช่วงที่หนึ่งนี้ได้แก่บริษัท เอ เอส Associate Engineering หนึ่ง เก้าหกสี่ จำกัด เพิ่นก็ไปได้งานออกมา เพิ่นก็ไปจอยให้อีกกับสามบริษัท เพิ่นก็มาร่วมอยู่ในอาคารด้านซ้ายมือบ่อนนี้เอิ้นว่าจอยเวนเจอร์ อาคารบ่อนนี้สำนักงานบ่อนนี้ตั้งอยู่ถนนสายจังหวัดมหาสารคามไปจังหวัดร้อยเอ็ด อยู่ใกล้ๆกับค่ายทหาร ค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก หรือชาวบ้านเอิ้นว่าค่ายโศกเชือก ซึ่งมันตั้งอยู่บ้านโศกเชือกนั่นเอง มุ่งหน้าจากจังหวัดมหาสารคามไปจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ด้านซ้ายมือเลยค่ายทหารไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร คือที่ตั้งสำนักงานโครงการและก็บริษัทรับเหมาทั้งสี่พร้อมกับบริษัทที่ปรึกษาอีกห้าบริษัท จุดนี้บ่อนนี้เป็นที่ตั้งของสำนักงานเอกสาร ส่วนสำนักงานหน้างานนั้นก็มีตั้งอยู่เป็นจุดเป็นจุดตามระยะที่บริษัทนั้นๆเพิ่นได้งาน กิโลเมตรที่ศูนย์ถึงกิโลเมตรที่สามสิบเอ็ดนะครับ ผู้รับเหมาที่เพิ่นได้งานส่วนนี้ไปก็คือบริษัทเสริมสงวนก่อสร้าง สำนักงานโครงการเพิ่นตั้งอยู่บ้านหนองยาป้องนะครับ ตำบลภูเหล็ก อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น เพิ่นได้งานเป็นระยะทาง สามสิบเอ็ด กิโลเมตร เส้นทางก็จากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น ถึงอำเภอกุลังจังหวัดมหาสารคาม ตรงนี้คือถนนบายพาสนะครับ จังหวัดมหาสารคามใกล้กับศาลากลางนะครับ จุดนี้ห่างจากศาลากลางประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม มองนี้จุดนี้ก็คือที่ตั้งของสถานีรถไฟจังหวัดมหาสารคาม และก็ที่ตั้งสำนักงานโครงการของผู้รับเหมาเจ้าที่สาม ตามเส้นทางระยะทางสัญญาที่หนึ่งนี่สถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดนะครับของโครงการของ เส้นทางได้แก่สถานีจังหวัดมหาสารคาม และก็สถานีจังหวัดร้อยเอ็ด นี่คือที่ตั้งของสถานีรถไฟจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งเลยจากศาลากลางจังหวัดมาประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ มุ่งหน้าไปทางจังหวัดร้อยเอ็ด บริเวณที่เป็นที่ตั้งเป็นทุ่งนาฝั่งขวามือ ด้านขวามือนะครับ สังเกตดีๆจะอยู่กลางทุ่งนาเลยทีเดียว มองนี้เป็นสถานีใหญ่สถานีแรกนะครับ ส่วนสถานีอื่นๆที่ผ่านตัวอำเภอก็จะเป็นสถานีน้อยนะครับ ส่วนสถานีใหญ่นั่นก็มีอยู่สองจุดก็คือสถานีมหาสารคามกับสถานีร้อยเอ็ด จุดนี้มองนี้เป็นจุดเริ่มต้นของผู้รับเหมาเจ้าที่สามนะครับ แล้วก็เป็นที่สิ้นสุดของผู้รับเหมาเจ้าที่สอง สถานีมหาสารคามมองนี้ผู้รับเหมาเจ้าที่สองกับผู้รับเหมาเจ้าที่สามได้งานสถานีคนละเคิง ณ สถานีรถไฟจังหวัดมหาสารคามบนี้เป็นที่ตั้งของสำนักงานหน้างานของบริษัท เอ เอส Associate Engineering หนึ่งเก้าหกสี่ จำกัดนะครับ ตั้งอยู่ตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ยังที่แจ้งตั้งแต่ตอนต้นว่าบริษัท เอ เอส Associate Engineering จำกัด หนึ่งเก้าหกสี่ นั้นเพิ่นเป็นเหตุในโครงการนี้ หลังจากเพิ่นได้งานออกมาเพิ่นก็ไปจอยเวนเจอร์ให้กับอีกสามบริษัทที่ว่าบริษัทรับเหมาเจ้าที่สามดังกล่าวเพิ่นคือเฮดนะครับในสัญญาที่หนึ่งหม่องนี้พอเพิ่นได้งานแล้วเพิ่นก็เอามาจอยให้กับอีกสามบริษัทบริษัท เอ เอส Associate Engineering หนึ่งเก้าหกสี่ จำกัดนะครับเพิ่นได้งานช่วงนี้ระยะทางห้าสิบสามกิโลเมตรเฮาได้มีโอกาสคุยกับนายช่างของเพิ่นนะครับของบริษัท เอ เอส Associate ที่ว่านี่เพิ่นบอกว่า subcontract ของเพิ่นนั้นมีถึงสิบห้าบริษัทนะครับในตอนนี้มันมีทั้งงาน clearing งานปูนงานทองานสะพานงานเข็มนะครับแล้วก็มีงานแอดฟันนะครับหรืองานปูยางบักตอยนั่นล่ะเพิ่นก็ได้มาตั้งสถานีแอดฟันของเพิ่นเองนะครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นเบิ่งปริมาณงานแล้วนะครับงานยางบักตอยเพิ่นหลายเพิ่นก็เลยได้มาตั้งแท่นยางบักตอยของเพิ่น ซึ่งเฮาจะพาไปเบิ่งนะครับว่าแท่นยางบักตอยเพิ่นนั่นอยู่บ่อนใดส่วนอีกสามบริษัทที่เหลือนั้นปริมาณงานยางบักตอยอาจจะบ่หลายก็บ่คุ้มค่าในการตั้งแท่นยางบักตอยส่วนผู้บ่ได้ตั้งแท่นยางบักตอยเพิ่นก็สิมาซื้อยางบักตอยจากบริษัทแม่หรือบริษัท ที่เป็นเฮดซึ่งชื่อว่า เอ เอส Associate นี่ล่ะไปปูนะครับในหน้างานของเพิ่นเพิ่นก็ยังแจ้งว่างานทองานปูนของเพิ่นก็ยังหลายนะครับเพิ่นก็ยังรับ subcontract อีกนะครับสำหรับผู้ที่มีเครื่องจักรผู้ที่มีคนงานว่าเถอะผู้ที่มีความพร้อมก็ประสานกับเพิ่นที่หน้างานได้เลยอันดับต่อไปเฮาสิพาไปเบิ่งเส้นทางรถไฟที่มันพาดผ่านหลังศาลากลางจังหวัดมหาสารคามแล้วก็เฉียดสนามกีฬากลางจังหวัดมหาสารคามเฉียดสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติของจังหวัดมหาสารคามถนนมองนี้คือถนนที่มุ่งหน้าไปสนามกีฬากลางของจังหวัดมหาสารคามนะครับ ฝั่งขวามือนั่นคือสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของจังหวัดมหาสารคามซึ่งทางรถไฟจะพาดผ่านเข้ามาตรงนี้จุดนี้นะครับตรงไหนที่มันเป็นถนนนะครับทางรถไฟจะถูกยกระดับเพื่อให้ข้ามถนนป่าหมองนี้อยู่ระหว่างสนามกีฬากลางจังหวัดมหาสารคามและก็สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเราจะสังเกตว่ามีหลักหมายเขตสีขาวแดงเพิ่นปักเอาไว้ซึ่งผู้รับเหมาที่รับช่วงในงานเคลิงเพิ่นยังบ่ได้เข้ามาเคลิงบริเวณนี้จุดนี้บริเวณนี้คือผู้รับเหมาเจ้าที่สองนะครับช่วงกมที่สามสิบเอ็ดถึงกมที่หกสิบเก้านะครับรวมระยะทางเป็นสามสิบเก้ากิโลเมตรนะครับได้แก่บริษัทกิจการร่วมค้าที่ บี ที่ ซี จำกัด สำนักงานโครงการเพิ่นตั้งอยู่บ้านบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามเส้นทางจังหวัดมหาสารคามมุ่งหน้าไปอำเภอบรบือนะครับอยู่ฝั่งขวามือเส้นทางการก่อสร้างของเพิ่นเริ่มจากอำเภอกุดลังมาที่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามระยะทางการก่อสร้างของเพิ่นนั้นอยู่ที่สามสิบเก้ากิโลเมตรรวมถึงสถานี จังหวัดมหาสารคามอีกเครื่องหนึ่งนี่คือที่ตั้งสำนักงานหน้างานของเพิ่นว่าซั่นเถาะซึ่งที่ตั้งสำนักงานออฟฟิศที่เป็นสำนักงานออฟฟิศเอกสารนั่นก็ไปร่วมกันอยู่ที่ Joint Venture สำนักงานใหญ่นะครับตรงนั้นก็จะมีเจ้าภาพใหญ่ก็คือเจ้าของงานการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับมีออฟฟิศเอกสารนั่งอยู่หม่องหันนำณที่หน้าอาคารของสำนักงานโครงการหน้างานเพิ่นก็จะมีป้ายรายละเอียดของโครงการมีป้าย บอกรายละเอียดของโครงการทุกอย่างทุกเรื่องนะครับด้านหน้าจะเป็นออฟฟิศของโครงการนะครับด้านหลังก็เป็นแคมป์ที่พักของคนงานเพิ่นณที่สำนักงานโครงการนะครับของบริษัทกิจการร่วมค้าที่ บี ที่ ซี จำกัดบ่อนนี้เขามีโอกาสได้คุยกับนายช่างของเพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นต้องการ subcontract บ่อั้นคือกันเนื่องจากว่าเพิ่นมีเวลาเฮ็ดงาน clearing แค่ห้าเดือนเท่านั้นนะครับ จากเดือนหนึ่งฮอดเดือนห้านะครับหลังจากนั้นถ้าฝนมาเพิ่นก็บ่สามารถเฮ็ดงาน clearing ได้นะครับผู้ใดมีความประสงค์ที่จะเฮ็ดงาน clearing ก็ติดต่อเพิ่นได้เลยที่หน้างานนอกจากนั้นเพิ่นยังต้องการ subcontract ที่เป็นบริษัทที่เฮ็ดงานเกี่ยวกับปูนนะครับเนื่องจากว่าสองฝั่งจะมีการล้อมรั้วนะครับตามแนวของทางรถไฟดังกล่าวแล้วก็ส่วนสถานีเพิ่นก็ได้สองสถานีก็คือสถานีรถไฟบรบือและก็สถานี รถไฟมหาสารคามซึ่งเพิ่นได้เครื่องหนึ่งจุดนี้คือถนนจากบ้านบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามมุ่งหน้าไปบ้านหนองโนมุ่งหน้าบ้านโคกออำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับซึ่งเป็นซอยที่ลัดเลาะไปตามทุ่งนาไปในหมู่บ้านมันเถอะผู้รับเหมาที่เป็นเหมาช่วงเหมางาน clearing นะครับที่ไป subcontract ไป sub งานออกมาเพิ่นกะ กำลัง clearing เจ้านี่นะครับเป็นเจ้าที่สองนะครับระยะที่สองนะครับบริษัทกิจการร่วมค้าที่ บี ที่ ซี จำกัดนะครับเพิ่นได้งานช่วงที่สองระยะทางสามสิบเก้ากิโลเพิ่นกับประกาศรับสมัคร subcontract บ่อั้นคือกันสำหรับงาน clearing งานปูนงานทอจุดนี้ตรงนี้เป็นถนนลาดยางนะครับแต่ว่าเป็นถนนลาดยางเชื่อมหมู่บ้านนะครับเข้าไปในซอยบ่แม่นถนนหลักบ่แม่นถนนใหญ่ เมื่อมาถึงมองนี้เมื่อมาถึงจุดนี้นะครับ ทางรถไฟรางคู่จะถูกยกระดับเพื่อให้ข้ามทางที่เชื่อมระหว่างหมู่บ้านทุกหมู่ทุกมองทุกจุดนะครับจุดที่มีการก่อสร้างหรือจุดที่ ตัดกับถนนก็จะมีป้ายโครงการบอกรายละเอียดของงานก่อสร้างไว้อย่างชัดเจนถนนบ้านบ่อใหญ่มุ่งหน้าบ้านหนองโนห่างจากถนนสายหลักมหาสารคามบรบือราวสองกิโลมองนี้จุดนี้คือ แท่น ยางบักตอยหรือแท่นแอดฟานของบริษัท เอ เอส Associate Engineering หนึ่งเก้าหกสี่ จำกัดซึ่งเพิ่นก็เป็นบริษัทใหญ่ที่เป็นเหตุ ในสัญญาที่หนึ่งทั้งสี่ช่วงบ่อนนี้สำนักงานใหญ่ซึ่งเป็นสำนักงาน Joint Venture นะครับตั้งอยู่ตำบลสีแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดตั้งอยู่ถนนมหาสารคามร้อยเอ็ด เลยค่ายทหารไป ราวหนึ่งกิโลด้านซ้ายมือนั่นสำนักงานหน้างานสำนักงานโครงการของเพิ่นอยู่ที่ตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามส่วนแท่นแอดฟานของเพิ่นตั้งอยู่ในเขตอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามซึ่งบ่ไกลกันครับสามหม่องสามจุดที่ว่านี้จุดนี้ก็คือบริเวณที่ทางรถไฟนะครับจะถูกยกระดับเพื่อให้ข้ามถนนจังหวัดมหาสารคามไปอำเภอบรบือนะครับก่อนจะเข้าอำเภอบรบือประมาณสองกิโลนะครับข้างๆโรงสีใหญ่จุดนี้เอิ้นว่าบ้านหนองแวงนะครับหลังบ้านหนองแวงหรือท้ายบ้านหนองแวงก็คือสถานีรถไฟบรบือแนวเขตการสร้างทางรถไฟบอกชัดเจนนะครับเบิ่งได้จากหลักสีขาวแดงป้ายโครงการถูกตั้งไว้อย่างถาวรบอกรายละเอียดของงานบอกรายละเอียดของโครงการจุดนี้เป็นงานระยะที่สองนะครับของบริษัทกิจการร่วมค้าที่ บี ที่ ซี จำกัดซึ่งระยะงานของเพิ่นก็เริ่มจากอำเภอกุดรังไปสิ้นสุดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามระยะทางสามสิบเก้ากิโลอย่างที่แจ้งไปแล้วก่อนหน้านี้ส่วนงานระยะที่หนึ่งและก็ระยะที่สี่บ่ได้พาไปเบิ่งนะครับงานระยะที่หนึ่งอยู่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นส่วนงานระยะที่สี่นั่นจากอำเภอเชียงขวัญไปอำเภอหนองพอกนั่นก็บ่ได้ไปเบิ่งนะครับบ่ได้พาไปเบิ่งแต่ว่าก็มีข้อมูลมีรายละเอียดงานระยะที่สี่นั่นนะครับของบริษัทช่อทวีก่อสร้างจำกัดนะครับสำนักงานโครงการเพื่อตั้งอยู่ที่บ้านโพนทองน้อยอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดระยะทางที่เพิ่นได้ก็คือห้าสิบเอ็ดกิโลเมตรส่วนสัญญาที่สองนั้นแหล่งข่าวเพิ่นให้ข่าวว่าได้แก่บริษัทยูนิคนะครับมีการเซ็นสัญญาแล้วนะครับสัญญาที่สองนั้นบริษัทยูนิคยูนิคเพิ่นเป็น head นะได้งานออกมาแล้วเพิ่นก็สิมาจอยเวนเจอร์กับบริษัทอื่นๆอีกเช่นกับสัญญาที่หนึ่งบอนนี่สัญญาที่สองนั้นก็เริ่มจากอำเภอหนองพอกนะครับผ่านไปยังอำเภอเลิงนกทาอำเภอเลิงนกทาที่ว่านี่ขึ้นกับจังหวัดยโสธรซึ่งมาติดกับอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดผ่านอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารผ่านจังหวัดมุกดาหารผ่านอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมแล้วก็เข้าไปยังจังหวัดนครพนมจุดสิ้นสุดของโครงการนี้ก็อยู่ที่จังหวัดนครพนมความคืบหน้าของการก่อสร้างโครงการเป็นประการใดสิขออนุญาตอัปเดตให้ฟังเป็นระยะระยะสำหรับท่านใดที่มีข้อมูลที่ลึกและก็กว้างกว่านี้สามารถคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังได้ขอขอบพระคุณสำหรับท่านที่บ่กดข้ามโฆษณาขอขอบพระคุณสำหรับท่านที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับค่ำคืนนี้ขอให้ท่านนอนหลับฝันดีฝันเห็นผีตัวใหญ่ๆสบายดี